พิธีกรใหม่ค่ะ
สีสีสวยมากเลยฮะ
จริงเหรอ
สีสีผมเขาเรียกสีอะไรฮะเนี่ย
สีเนี้ยเหรอ สีอะไรอะสีเทาหม่น
อ๋อเดี๋ยวว่าจะไปทำบ้าง
เห็นด้วย เดี๋ยวพาไป เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวพาไปร้านนี้พี่จุ้ยรับรองเท่สุดๆอุ้ยพี่จุ้ยตัดผมเหรอ
ตัดนิดหน่อยฮะ
เฮ้ยเคราก็ตัดด้วย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
<chuckles> โอเค โอเค เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคหล่อเลยอะเออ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 มามามาวันนี้นะคะ ติดลบไปเจ็ดจุดภาพเซ็ตยังไงดีอะสัปดาห์หน้า
ก็เออเดี๋ยวเราเราดู time frame weekly ประกอบนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดดัชนีเซ็ตหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่จุด เดี๋ยวเรามาดู
ค่ะ
time frame weekly นะดูแล้ว time frame weekly แหมอาการใช้คำว่าน่าเสียวไส้อยู่เหมือนกัน
ว้าว
นะครับ อาการน่าเสียวไส้เหมือนกัน เพราะว่าเอ่อเท่าที่สังเกตดูนะฮะเอ่อชุดล่าสุดตรงนี้นะที่ rebound ขึ้นมาสาม week นะฮะ week ที่แล้วเนี่ยเอาผมไล่ดูตามแต่ละแท่งเลยนะ
ค่ะ
อ่า week ที่แล้วเปิดปิดพอๆกันเลย แต่มีหางอยู่ทางด้านบน
มีหางหน่อย
ในความหมายก็คือเอ่อแรงขายชนะแรงซื้อเมื่อ week ที่แล้วนะฮะแล้วสัปดาห์นี้นะฮะต่อด้วยคาดว่าว่า week นี้คงจะต้องคงปิดลบอ่ะมันคงไม่มีอะไรพลิกแล้วมั้งตอนนี้สี่โมงสิบสองนาทีนะครับผมแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเปิดมาก็ร่วงต่อด้วยนะฮะร่วงร่วงเยอะซะด้วยเพราะนั้นเนี่ยดูอาการแล้ว
โอ้
week นี้เราน่าจะเห็นแท่งปิดแดงๆแบบนี้แหละประเด็นก็คือว่าเอ่อ week ที่แล้วเป็น doji หางอยู่ทางด้านบน แล้วก็ปิดแดง
ค่ะ อืม
week นี้ปิดแดงโอ้โหมัน
ก็ใหญ่อยู่นะ
มองบวกยากจังเลยนะฮะมองบวกยากเลยณตอนนี้นะครับและด้วยสถานการณ์โดยภาพรวมต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของ inflation โดยเฉพาะในเรื่องของการแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูดูแล้วยากอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมขอเช็คเช็ค
ค่ะ
value หน่อยสิว่าชุดชุดที่ rebound เนี่ย value เป็นยังไงบ้างมูลค่าการซื้อขายได้เยอะหรือเปล่าก็ปรากฏว่าชุดที่เด้งมาสาม week นี้โอ้โหมูลค่าการซื้อขายเบาบางมากเลยนะ
อืม
คือคือเด้งแบบไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
นะฮะ ใช่แบบเบาๆเหมือนแบบแค่เขย่งเขย่งแล้วพร้อมที่จะล้มตัวลงนอน
โอ้โห ดูออกฟังแล้วดูอ่อนแรงจริงๆด้วย เปรียบเปรยซะเห็นภาพเลยพี่จุ้ยคะ
อ่าทรงประมาณนั้นน่ะนะฮะก็อย่าตะคริวกินแล้วกันนะถ้าตะคริวกินนี่แบบโอ้โห
อา <chuckles> ล้มนานเลย
ดูไม่จืดใช่ดูไม่จืดเลยนะฮะอ่ะเพราะนั้นดูโดยภาพ
ค่ะ
weekly แล้วสรุปไม่ดีนะครับ
ไม่ดี
ไม่ดีพอมาดู เซ็ต ห้าสิบ Future เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสอง นะฮะ เอ่อ คือถ้าสมมุติว่าอยากจะรอสัญญาณเนี่ย ต้องรอให้ปิดต่ำกว่า เก้าแปดห้า ก่อน ค่อย short
เก้าแปดห้าค่อย short อ่า
อ่า แต่ถ้าสมมุติใครบอกว่า โอ้โห ดูภาพเมื่อกี้แล้ว
นิดเดียว
แม่ อาการไม่ดีแบบนี้
อืม
ไม่ ไม่ต้องรอให้หลุดก็ได้ เก้าแปดห้า เนี่ย
เก้าแปดห้าเลย
ไม่ ไม่ต้องรอเลยนะฮะ เอา เอาแถวนี้ก็ได้
<laughs> ตรงนี้แหละ
ผมก็เห็น เห็นด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ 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 ไม่ต้องรอก็ได้นะฮะ อาจจะ short ก่อนเลยก็ได้ เอ่อ แล้ว แล้วให้ดู stop loss เนี่ยที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไกลนิดนึงนะฮะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
แล้ว แล้วมี trailing stop ให้ด้วยที่ เก้าเก้าหก
ค่ะ
นะครับ อ่ะ แผนก็จะเป็นแบบนี้ครับผม
โอเค short หมดเอ้ยแล้วตัวค่าเงินบาทล่ะคะ
โอ้ ค่าเงินนี้แบบง่ายมากเลย
ง่ายมาก
เพราะว่า เพราะว่าเราเปิดลองมา
อืม ลองต่อมา
มาสักพักแล้วเนาะ น่าจะรวมวีคนี้ด้วยก็น่าจะสองวีคแล้วที่เราเปิดลองกันมานะฮะ
ค่ะ
แล้วด้วย ด้วยสถานการณ์ณตอนนี้นะฮะ ส่วนต่างดอกเบี้ยไทยสหรัฐมันถ่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่บาทมันจะไม่อ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลยุทธ์ของเราก็ไม่ถือบาท
หืม
นะฮะ ไม่ถือบาท เอาเงินบาทที่อยู่ในตัวเราเนี่ย
อืม
นะฮะ อยู่ในกระเป๋าตังค์ อยู่ในแบงค์นะฮะ
ไม่มีทำไง <laughs> เงินบาทยังไม่มีเลย
นะฮะ ก็ไม่ต้องถือนะฮะ อย่าถือ
โอ๊ย
ถือให้น้อย
ค่ะ
ถือให้น้อยนะครับ แล้วหันมาถือดอลลาร์แทน
โอ้โห
นะครับ วิธีการถือก็ง่ายๆเลย มาเปิด long ยู เอส ดี Future ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นี่แหละ
เปิดล่อง
นะครับ อ่า Stop Loss ตอนนี้
อยู่
สามสิบสี่บาทยี่สิบสี่
ค่ะ
และมี Trailing Stop ที่ สามสิบสี่บาทสามสิบห้า ครับผม
ครับผมอ่ะก็มีอันเนี้ยเนาะที่ยังดูดีนะแล้ว
ครับ อะไรดูดีฮะ
จ๋าเปล่าค่ะไม่มีอะไร
อ๋อ
<laughs> ทักซะตกใจเลย
<laughs>
อ่ะไปต่ออะไรต่อ Single Stock Future อ่ะ
คือกำลังจะบอกว่าเห็นกราฟขึ้นอย่างนี้นี่ มันไม่ดีนะบาทเนี่ย
<laughs> ไม่ก็เราเปิด long ไง
อ๋อ long ดอลลาร์นะฮะ ไม่ให้ long บาทนะฮะ
ลอง
เรา long ดอลลาร์กัน
ดอลลาร์ค่ะอืม
ถัดมา Single Stock Future
เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ยพี่จุ้ยอ่ะ
นะครับ เอ่อ บี เอ็ม เนี่ยโดนไป
โตแล้วเนาะ
ช่วงต้นสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่ก็จะมี เอส ซี บี
เดี๋ยวนะ เอสซีบี
เอสซี บี เรามีแบงก์อยู่หนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ
Stop Loss หนึ่งร้อยแปดบาทห้าสิบครับ
ครับ
ตัวถัดมา B กริม
ว้าวบิ๊กกริม
B กริมวันนี้อยู่ในแดนบวกเล็กๆ ล่าสุด สามสี่เจ็ดห้า ครับ Stop Loss สามสิบสามบาทห้าสิบ
ค่ะ อ่า
ตัวถัดมาเป็น ซี เค
ซี เค
ซี เค วันนี้ก็บวกเล็กๆครับ Stop Loss ยี่สิบบาทห้าสิบ
ค่ะ
ตัวถัดมาเป็น เค ที ซี เค ที ซี วันนี้ก็บวกเล็กๆเช่นเดียวกัน ล่าสุด หกสิบเอ็ด ห้าสิบ
ค่ะ
Stop Loss อยู่ที่ หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์
สิบบาทเจ็ดสิบห้าค่ะ
และตัวสุดท้าย เค ซี อี ย่อมาทั้งสัปดาห์ วันนี้วันศุกร์อย่าหลุด stop นะ เพราะ stop ของเขาอยู่ที่ หกสิบสามบาทยี่สิบห้า ครับ
ค่ะ
ครับผมหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะ ได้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 อุ้ยพี่จุ้ยพาพาไปดูน้ำมันหน่อยสิอยากรู้น่ะ
น้ำมัน เอาน้ำมันไหนดี ดับเบิลยูที
W
ไอ
อยากจะรู้
ให้ดูให้ดูภาพใหญ่ก่อนละกัน
ค่ะ
นี่ภาพใหญ่ใน Time Frame Weekly ก็ต้องบอกว่า บอกว่าอะไรเดียพร้อมที่จะ ทำทำ
ขึ้น ต่อ
new high ไหมอ่ะ
นิวไฮเลยเหรอ
ก็ถ้ามาส่งเนี้ยมันก็ต้อง ต้องลุ้น new high
อืม
high ของเขาเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเก้าเหรียญสี่สิบสองเซนต์
ตอนนี้
แล้วก็ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราดูตาม Elliott Wave อะนะฮะชุดชุดเนี้ยเอ่อชุดที่ออกอาการ
ค่ะ
sideway down เล็กๆตรงเนี้ยนะที่มาแตะแถวร้อยเหรียญแล้วเด้งขึ้นชุดเนี้ย
ค่ะ
มันมันสามารถมองเป็น wave สี่ได้สำหรับน้ำมัน
ค่ะ
นะฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราคุยกันนะตอนนี้
อืม
มันเป็น wave ห้า
ครับ
สมมุตินะฮะ wave ห้ามันก็ต้อง ต้องไงฮะ ต้อง new high
อืม นิว
นะครับ ต้อง new high <laughs> อันนี้คือ time frame weekly เลยนะ ภาพใหญ่เลย
เป็นวีด้วย
ใช่
อืม
ทีนี้พอมาดู time frame daily
เป็นเดย์
เขาก็ยังขึ้นไปได้เรื่อยๆ นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดแถวแถวร้อย
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยร้อยสิบเก้า
ค่ะ
ร้อยสิบเก้าจุดสามเก้า
อืม
นะครับ time frame daily ก็ยังคงสอดคล้องกับ time frame weekly นะแล้วก็ล่าสุดการประกาศสต็อกน้ำมันเอ่อเบนซิน
ค่ะ
ของสหรัฐ ลดลงเยอะเลย
โอ้โฮ
นะฮะพอลดลงเยอะแปลว่าอะไร แปลว่ามันทำให้ supply มันลดลง
ค่ะ
นะฮะราคาน้ำมันก็เลยปรับตัวขึ้นแล้วผมคาดว่านะถ้าสมมุติว่าจีน นะฮะ
ปีน
จีนเขา ปลดล็อกดาวน์บ้างนะฮะคือคือณตอนนี้เขาไม่ยังยังไม่ได้ปลดล็อกดาวน์แบบเต็มระบบ ยังมีล็อกดาวน์บางบางพื้นที่
ค่ะ
อย่างของเซี่ยงไฮ้ก็มีล็อกดาวน์ของนี้ถ้าสมมุติเขาว่าปลดล็อกขึ้นมา
อืม
โอ้มันจะทำให้ demand เพิ่มมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะน่าส่งผลบวกต่อราคาน้ำมันเพิ่มเติมได้ครับผม
ขึ้น อืม ค่ะ พี่จุ้ย อ่ะ ได้ได้ได้อ่ะไปดูคำถามดีกว่า พี่จุ้ยตอบให้หน่อยนะ
จะพยายามครับ
จะพยายาม น่ารักที่สุด นี่นี่มีพี่เขาแซวผมพี่จุยมาด้วยนะบอกว่าหล่อจังเลยอะมาดเข้มของน้อง
<laughs>
<laughs> โหยมี
เขินจังเลยเขินจังเลย
เอฟซีด้วยอ่ะไปคำถามที่อาร์เอาหรอพี่เขาจะถามหุ้นน่ะ
อ๋อโอ้โห ทำไมทำกันแบบนี้
ที อาร์ ซี แนวต้านเท่าไหร่คะ ที อาร์ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่จุ้ยหน่อยนะพี่ๆค่ะ ทีอาร์ซี
ทีอาร์ซี แนวต้านอยู่สามสิบหกตังค์ครับผม
ค่ะ
นะฮะผมเชื่อว่าถามเพื่อจะหาจุดเข้าแน่เลยก็คือต้องรอให้เขาปิดเหนือสามสิบหกตังค์ให้ได้ก่อนนะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ได้ลุ้นนะแต่ว่ามันก็เฉียดฉิวนะคือไฮไฮสามสิบเจ็ดตังค์เนี่ยทำท่าเหมือนจะรู้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจะให้ชัวร์ก็ต้องต้องให้มันปิดเหนือสามสิบหก สามสิบหกตังค์ให้ได้ครับผม
ตังนะ
ถึงค่อย follow ครับ
ได้ค่ะซาบีน่าล่ะคะขอคำแนะนำด้วย ซาบีน่า
เอ่อซาบีน่า stop stop ที่ไม่ควรหลุดคือยี่สิบสามบาทหกสิบ
ยี่สิบสามบาทหกสิบนะ
อ่าเพราะฉะนั้นณชุดนี้เนี่ยก็ยังถือว่าได้ลุ้นเพราะว่าเอ่อสัปดาห์นี้ที่ย่อลงมาเนี่ยนะฮะ volume volume ยังไม่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่ายังถือว่าได้ลุ้นอยู่แต่ต้องไม่หลุดยี่สิบสามบาทหกสิบ
ค่ะ ค่ะ ที วี ไอ ค่ะแนวต้านเท่าไหร่คะพี่จุ้ย
ที วี ไอ
ที วี ไอ
โอ้ เบรกมาพร้อมกับ volume เลยนะฮะเบรกเหนือ สิบเจ็ดหกศูนย์ ถือว่าเป็นสัญญาณซื้อนะครับ จุดนี้ก่อนนะฮะจุดนี้ สิบหกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
แนวต้านก็คือชุดนี้ ยี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์ ครับ
ค่ะ อ่าสลับไปทางคำถามจาก YouTube บ้างตอนนี้รับชมกันเรากันอยู่ห้าร้อยกว่าเลยแหละถาม เค ซี ซี ค่ะ
เค ซี ซี ยังถือว่าได้ลุ้นนะครับนะฮะถึงเอ่อย่อมาย่อมาสามวันแล้ววันนี้งัดกลับขึ้นไปนะฮะก็ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่เพราะว่าชุดของการย่อเนี่ยนะฮะเขาไม่ ย่อไม่ลึกถึงขั้นขนาดเอ่อเล่นต่ำกว่า เจ็ดบาทสี่สิบ เพราะนั้นก็ก็ยังโอเคอยู่แล้วก็ดูแล้ววันนี้ก็น่าจะปิดบวกได้สูงกว่าเมื่อวานนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุด
ค่ะ
stop ก็จะให้ดูที่ เจ็ดบาทสามสิบ ไปเลยครับ
เจ็ดบาทสามสิบค่ะอีกสองตัวสุดท้ายถามตัว เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ
เอ็กซ์ โอ ก็อืม break break มาพร้อมกับ
ว่า
volume ซึ่งจุดที่เราใช้วัดคือ สิบห้าห้าศูนย์ วันนี้ก็ดูแล้วน่าจะปิดเหนือ
ค่ะ
สิบห้าห้าศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็น สัญญาณซื้อเหมือนกันนะส่วนจุด stop ให้ดูที่ สิบสี่เก้าศูนย์
ค่ะ โอเค คำถามสุดท้าย เอ็น อี เอ็กซ์ ถือต่อได้ไหมคะ
เอ็น อี เอ็กซ์ อ่าถือครับ
ถือนะ โอเค อ้าว แค่นี้เลยเหรอ ถือครับ
ครับ
<laughs> กำลังจะรอว่ามีอะไรแนะนำเพิ่มไหม ถือนะ
ถือครับถือครับ
อ่า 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 ได้ ได้ค่ะพี่จุ้ย โอเค วันนี้ขอบคุณพี่จุ้ยมากๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพูดคุยกันต่อนะ
โอเคครับสวัสดีครับ
อย่าลืมไปทำสีผมด้วยนะ <laughs> จะรอชม โอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ คำแนะนำจากพี่จุ้ยค่ะ จุนจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะ จาก ออสซิลิฟิวเจอร์ นะ ก็มาพร้อมกับข้อมูลดีๆที่มีให้การเป็นประจำทุกวันศุกร์เลยนะคะ พูดคุยกันไปสนุกสนานกันไปนะ พี่ๆนักลงทุนค่ะ